อ้าวครับวันนี้รอบดึก
หันไปมองทางโน้นจ้ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โค้งหันไปมอง
รวมหน่อยรวมหน่อยอ่ะวันนี้เป็นไงครับ รอบดึก อันนี้อะไร
กระทะค่ะ
หมูกระทะรอบดึกอ่า
มามาตามมายังทัน
นี่อ่าตามมาตามมาอ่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 า
เอาไปเฟิร์สเออพี่ตี้นี่ย่างเนยค่ะย่างเนย
ดูหน่อยครับ อ่าโอ
เอาวันนี้วันเกิดใครวะทำไมไม่เห็นตัดเค้กวะ
้ วันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป่าครับ
เฮ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอาพรุ่งนี้เหรอ
วันนี้เลยเป่าเลยแพ้ว
เทียนเดี๋ยวปุ้ยตักให้เป่าตรงนี้แหละ
อ่าอ่า อ่าวันนี้เป็นไงอ่ะรอบดึก
อ๋อเยี่ยมค่ะ
อ่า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 
ไม่ตอนแรกว่าถ้าแวะเข้าโลตัสจะซื้อให้แต่ไม่ได้แวะ เสบียงเพียบ
อ่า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 
วันนี้ยาวไปยาวไป
อย่าไปวันนี้อย่าไป
ยาวไปยาว
อ่าอ่าอ่า
แล้วๆส่งให้คนอยาก
อ่าใครครับใครฝากถึงใครครับ
ฝากถึงลุงอั้นค่ะ
กับใครครับ
โดนัทโฟกัสค่ะ
กับใครอีกครับ
แค่นั้นพอค่ะ
อ่า
ไม่เอาชัยอ่ะ
ฝากถึงลุงชัยหน่อยครับกับพระเอกครับ
ฝากถึงลุงชัยกับป้าเอหน่อยสิ
ก็บอกแค่นั้นนี่อย่ามาลุงชัยลุงชัย
ฝากกันหน่อยพี่
อ่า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 
พี่โดดพี่ครูด้วย พี่โดดพี่
พี่ดูพี่กูทุกคนนะครับ ว่างๆอยากให้มาเจอกันนะครับ ก็เหมือน ว่างๆนัดมาเจอกันใหม่ ยังทันนะครับ ยังทันไหมเดือนหน้าทันไหมครับ เดือนหน้า
ปีหน้าปี
เดือนหน้าดิเดือนหน้า
เดือนหน้าเดือนหน้าเด่นชัยเด่นชัย
เดือนหน้ายังได้อยู่ เดือนหน้า
ของเราเนี่ย ปีใหม่เด่นชัยค่ะเดือนหน้า
โอเค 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 อ่า โอเคครับ อ่า ต่อไปก็ อ่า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 
พ่อบอกเทแป๊บซี่ให้หน่อย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ อ่าอ่ารอบดึกรอบดึก
เทแป๊บซี่ให้หน่อย
อ่ารอบดึกรู้อ่ะ รอบดึกรอบดึก นี่ดึกแล้วครับ รอบดึกรอบดึกนี่รอบดึกครับฮะทีได้ระวังลูกอ่าพี่ต้ามานั่งกับน้องแล้วลูกทีด้า
ป้าได้หิวน้
อ่าเดี๋ยวป่าให้ครับอุ้ยของใครเนี่ยมาเยอะจังอ่าของใครนี่ใครนั่งนี่อ่ะไหนป่ากินดูหน่อยชอบไหมครับ
ำขับค่ะ
ชอบมากไหมครับ
ชอบมาก
แล้วคืนนี้จะนอนตรงไหนครับ
มาตรงนี้ค่ะ
เต็นท์ใครครับ
เต้นเต้นเต้นเราเหรอคะ
ล่ะครับวันนี้หนาวนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้หนาวนะครับ
ค่ะ
เอ้ย
ค่ะพี่เต้
ฮะ
ค่ะพี่เต้
เฮ้ยตลกฝืด
เต้นเต้น
ไหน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 โอเคครับ ก็วันนี้รอบดึกนะครับ โอเคอ่ะเอามานี่มานี่นี่มาฝั่งนี้ลูกมา นี่นี่อ่ะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้อ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. ฮะ อ่ะอ่ะระวังโดนปลั๊กอ้าววันเดือน ปี อ่ะ Day to you Happy birthday to you อ่ะ Happy อ่าเปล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 ่าอ่าเปล่าเปล่าเปล่าอ่าเปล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 ่าเอออ่าเปล่าไอ้มุกเปล่าเอออ่าอ่าอ่าเปล่าดี
เป่าไม่ใช่เป่าแล้วอธิษฐาน
โอเคอ่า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 เปล่าโอเคอ้าวเจ้าภาพมาติ๊บคนละร้อยโอเค
ไปสองคนเลย ได้คนด้วยเหรอ ได้คนด้วยเหรอ
เออ เออ หนาวนะพี่ต้าระวังลูกถอดอ่ะพี่ต้าถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้าหนึ่งทีใส่หมวกหน่อยลูกใส่หมวกครับ
ไม่ใส่อ่ะ
ใส่หมวกหน่อยมันมันหนาวมันหนาวลูกเออมามากินนี่มา
มาเร็วแถวมาเลยยาย
มานี่นี่แผลมาพลอยมานี่มานั่งกินในร่มกันลูกมา
เขาบอกว่าให้.